มาสาดปลาอีกแล้ว มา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  อันนี้อันนี้อยู่ที่นาปู ขออนุญาตปูแล้ว หาอยู่หากินเพื่อนช่วงหน้าแล้งไม่มีกับข้าวต้องหาแบบนี้เลยค่ะบ้านเราเนาะ เพื่อนสาดดู ปลาจะเยอะอยู่นะ แห้งแล้วแห้งแล้วมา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  มาจับมาจับ ลงมาลงมา หายซ้ำ ไหนอ่ะ วู้ คือมาเห็น อู้ ปลาเข็งปลาเข็งไง ปลาเข็งไงปลาเข็งไง ไม้ เว้ยโอ้ตัวเหลือง โอ้โหโอ้โหโอ้มุดตม นี่
ปลาไหล
ปลาเข็งปลาเข็ง
อะไร น้องปลาเอาสับเนี่ยพี่โกจับไหม
อะไรอ่ะ
เนี่ยปลาไหลปลาไหล
โอ้ มีบ่อนี้มีแต่ปลาปลาหมอตัวใหญ่ๆเพื่อนๆปลาเข็งปลาอันนี้ปลาขอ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 
ลงลง
ขอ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 
เอาไปใส่ถุงใหญ่ก่อน
ได้หลายตัวแล้ว จับปลาก่อนจับปลาก่อนเพื่อนๆมางมเพื่อนๆตมเยอะแต่ว่ามีปลาอยู่นะคะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยได้แล้ว มองไม่เห็นหรอกเพื่อนๆเอ้ย หนึ่งตัว งมอีกงมอีก โอ้สงสัยต้องตักตมออกมั่งนี่ ลึก ลึกมากตมลึกมากเลย หาปลาลำบาก โอ้ โอ้ ล้วงทางนี้เลย ปลาหมอตัวใหญ่มาก ไหนอ่ะไปทางไหนอ่ะ ไหน คือบ่เห็น แอดแอดอยู่ไหน แอดแอดอยู่ไหน อุ้ยติดตม ทุลักทุเลเหลือเกิน เอ็ดอยู่ไหน โอ้โอ้ นี่ มีปลาอยู่เพื่อนๆมีปลาอยู่คิดว่าไม่มีมันอยู่ในตมเพื่อนๆตมมันเยอะ มันเป็นบวก มันเป็นแอ่ง มันเป็นแอ่งตม โอ้ ไหนอ่ะ มุดตมแล้วหายจ่อยเลย โอ้โอ้โอ้
มันแม่ฉัน
ไหนอ่ะ นู่น โอ้ เอา แม่นตัวนี้ ได้ปลามาแล้วมาล้างบนเถียงนาปูนี่แหละเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ไม่มีปลาช่อนนะคะมีมีน้อยแต่ว่าได้ปลาหมอมา ปลาหมอเยอะ นาปูปลาหมอเยอะ ให้ดูนะคะ นี่เห็นไหมเพื่อนๆมีแต่ปลาหมอตัวใหญ่ๆ เห็นไหมเพื่อนๆนี่แหละหาอยู่หากินบ้านเราก็อย่างนี้แหละก็เดี๋ยว ให้ปลูกแบ่งเราไปกินเนาะเราก็มีอาหารเนาะเพื่อนๆ โอเคคลิปหน้าเจอกันนะคะเพื่อนๆวันนี้พามาวิดปลาเหมือนเดิมคลิปหน้าเจอกันค่ะบ๊ายบาย